ครับ สำบายดีนะครับ สำบายดีกันอีกคือเก่านะครับ สำบายดีอ้ายชายน้องนุ่งนะครับ ผู้มีใจรักนะครับ ในการขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ผู้มีใจรักในการเฮ็ดแหนะครับ ผู้มีใจรักนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ คลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่จ้วดก็สิพามาเบิ่งนะครับ วิธีการต่อแห 7 เซนนะครับ ต่อแห 7 เซนนะครับ เขาต่อกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นกับพ่อใหญ่จ้วดก็เคารพแหทุกอาจารย์นะครับ บ่ว่าจะเป็นอาจารย์น้อยอาจารย์ใหญ่นะครับ อาจารย์ใหม่อาจารย์เก่านะครับ เคารพนับถือทุกๆ ท่านนะครับ นี่ครับ โฉมหน้านะครับ แห 7 เซนนะครับ เบอร์ 40 นะครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่จ้วดสิพามาเบิ่งนะครับ 7 เซนผูกเพลาเสร็จ 9 ศอก 7 เซนผูกเพลาเสร็จ 11 ศอกนะครับ เขาทำกันอย่างไรนะครับ ผู้มีใจรักในการเฮ็ดแหเด้อนะครับ คนที่ไม่อยากซื้อเขานะครับ คนที่ไม่อยากซื้อเขานะครับ พ่อใหญ่จ้วดอยากให้เฮ็ดเองนะครับ พ่อใหญ่จ้วดอยากให้เฮ็ดเองเด้อแหนะครับ บ่อยากให้ซื้อนะครับ แห 7 เซนนะครับ เป็นแหที่ทำง่ายที่สุดในบรรดาการทำแหนะครับ ขั้นตอนครับผม สตาร์ทจอมครับ 75 ตาคือเก่าครับ 4 ตาครึ่ง 5 ตาครึ่งนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ ท่อนแรกนะครับ ท่อนสองครับผม จาก 75 นะครับ เป็น 150 นะครับ 7 ตาครึ่งหรือ 10 ตาครึ่งก็แล้วแต่ท่านนะครับ ท่อนสองนะครับ ท่อนสามครับผม จาก 75 150 ท่อนสามครับ 300 ครับผม 300 ตาครับ ท่านจะเอา 10 ตาครึ่งหรือ 15 ตาครึ่งก็แล้วแต่ท่านนะครับ นี่ครับ การเฮ็ดแหนะครับ ผูกเพลาแล้ว 9 ศอกครับผม ผูกเพลาแล้ว 9 ศอก มีสี่ท่อนนะครับ มีสี่ท่อนนะครับ ท่อนแรกนะครับ 75 ท่อนสอง 150 ท่อนสาม 300 ครับ นี่ครับ ท่อนสามครับ ท่อนสาม 300 นะครับ ท่อนที่สี่นะครับ ความยาวตลอดไม้นะครับ 50 ตานะครับ เฮามาจับ 21 21 ครับผม ท่อนที่สี่นะครับ มาจับ 21 21 มันก็จะเป็น 450 ตานะครับ ผูกเพลาเสร็จเหลืออยู่ 9 ศอก 1 คืบนะครับ ทีนี้ท่านอยากได้ผูกเพลาเสร็จ 11 ศอกนะครับ เขาทำกันอย่างไรนะครับ ท่อนแรก 75 ตาคือเก่าครับ ท่อนสอง 150 ท่อนสาม 300 นะครับ ท่อนสี่ครับผม นี่ครับ ท่อนสี่ครับ ท่อนสี่ท่านเอามาใส่อีกนะครับ ความยาว 20 ตานะครับผม เอามาจับ 21 21 นะครับ 21 21 นะครับ ก็จะเป็น 475 ตานะครับ นี่ครับ ท่อนสี่นะครับ ท่อนแรกนะครับ 75 ท่อน 250 นะครับ ท่อน 3 300 นะครับ ท่อน 4 นะครับ เรามาจับ 2121 อีกนะครับ ก็จะเป็น 400 นะครับ 450 ตานะครับ ท่อน 4 นะครับผม ท่อนที่ 5 ท่อนสุดท้ายนะครับ ตลอดไม้นะครับ เฮามาจับ 2121 อีก ก็จะเป็น 675 ตา นี่ครับ วิธีการเฮ็ดแหนะครับผม 7 เซนนะครับ ผูกเพลาเสร็จเหลือ 11 ศอกนะครับ ย้ำครับ ท่อนแรกนะครับ 75 นะครับ เรามาจับ 2 ท่อนที่ 2 150 นะครับ ท่อนที่ 3 นะครับ 300 นะครับ ท่อนที่ 4 เรามาจับ 2121 เป็น 450 ตา ท่อนที่ 5 ความยาวตลอดไม้ครับ 50 ตา เรามาจับ 2121 อีก นี่คือวิธีการเฮ็ดแห 7 เซนนะครับ ผูกเพลาเสร็จเหลืออยู่ 11 ศอกนะครับ ทีนี้ย้ำนะครับ แห 7 เซนนะครับ ผูกเพลาเสร็จเหลืออยู่ 9 ศอกครับ ท่อนแรกนะครับ 75 นะครับ ท่อน 250 นะครับ ท่อน 3 300 นะครับ ท่อนที่ 4 นะครับ ตลอดไม้นะครับ เอามาจับ 2121 นะครับ ก็ได้ 450 ตานะครับ การเฮ็ดแห 7 เซนนะครับ 7 เซนเป็นแหที่ทำง่ายที่สุดนะครับ ในบรรดาการทำแหนะครับ ให้พี่น้องเข้าใจเด้อนะครับ อ้ายชายน้องนุ่งนะครับ ลูกหลานอยากเป็นนะครับ อยากเฮ็ดแหนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการทำมาหากิน พ่อใหญ่จวดกะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ บ่หลายก็น้อยนะครับ พี่น้องก็เบิ่งหลายๆอาจารย์นะครับ การทำแหนะครับผม พ่อใหญ่จวดก็เคารพทุกๆอาจารย์นะครับ การทำแหนี่ แต่ละอาจารย์นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ บางอาจารย์ก็ต่อกันนะครับ บางอาจารย์ก็ต่อแซะต่อข้างนะครับ มีหลายแบบนะครับผม ก็แล้วแต่พี่น้องสิเลือกเบิ่งนะครับ เฮ็ดแห 7 เซนนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่จวดก็มาให้ลูกหลานอ้ายชายนะครับ น้องนุ่งนะครับ ผู้อยากเป็นนะครับ มาเบิ่งนะครับ เล็กๆน้อยๆครับผม นี่แหละครับ โฉมหน้าครับผม แห 7 เซนนะครับ ผูกเพลาเสร็จ 9 ศอก ผูกเพลาเสร็จ 11 ศอกนะครับ เขาทำกันอย่างไรนะครับ ผูกเพลาเสร็จ 9 ศอกนะครับ มี 4 ท่อนนะครับ ผูกเพลาเสร็จ 11 ศอก มี 5 ท่อนนะครับ แล้วแต่พี่น้องมักสั้นยาวนะครับ เฮ็ดเอานะครับ คลิปนี้ก็พ่อใหญ่จวดก็ฝากติดตามด้วยครับผม จวดๆครับ